สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องน้องอามนวลเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องอามนวลก็จะมาอัปเดตห้องค่ะ ก็มี พี เอฟ ซี บอกว่าให้น้องอามนวลลงคลิปบ่อยๆนะคะ น้องอามนวลมีปัญหานิดหน่อยค่ะก็เลยลงคลิปบ่อยๆไม่ได้นะคะ เพราะว่า Wi-Fi บ้านน้องอามนวลใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ซื้อมาก็ได้ใช้สามเดือนเองนะคะ พอจะไปเติมก็เขาปิดธนาคารกันค่ะปิดธนาคารแล้วก็ไปเติมไม่ได้นะคะเพราะว่าของน้องอำนวลเป็นเครือข่าย เอ็ม พี ที ค่ะก็เลย น้องอำนวลก็ไม่รู้นะคะว่าเขาปิดธนาคารทำไมถึงเติมไม่ได้ค่ะ ที่น้องอำนวลได้อัพคลิปก็น้องอำนวลไปอัพที่นอกหมู่นอกหมู่บ้านนะคะ ที่บ้านอัพไม่ได้ค่ะจะอัพเน็ตธรรมดาก็ อัพไม่ได้นะคะเพราะว่าเน็ตช้ามากเลยค่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะถ้าจะได้อัพคลิปก็ ต้องออกไปอัพข้างนอกนะคะแต่ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยค่ะออกไปไหนไม่ได้นะคะก็เลยต้องอยู่แต่บ้านค่ะแล้วก็ ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ น้องนวลก็กะว่าจะไป ซื้อ Wi-Fi ใหม่นะคะแต่น้องนวลรอ Wi-Fi สายค่ะ Wi-Fi สายจะแรงกว่า Wi-Fi ไร้สายนะคะแต่ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาในหมู่บ้านน้องอำนวลค่ะ ถ้าไม่มีคนเอาเยอะก็เขาก็จะไม่เข้ามานะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะคะอะไรก็แย่ไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะ เป็นยามเย็นค่ะดอกอัญชันก็ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ก็มี พี เอฟ ซี ถามมาหลาย คนมากเลยนะคะว่าที่น้องอำนวลทำห้องใหม่นี่จะแต่งงานหรอแบบนี้นะคะทำห้องหอรอใครแบบนี้นะคะ เออไม่ใช่ค่ะน้องอำนวลยังไม่แต่งงานนะคะเพราะว่าที่บ้านน้องอำนวลเป็นบ้านโบราณค่ะไม่มีห้องเยอะไม่มีที่นอนเยอะนะคะมีแค่ห้องเดียวค่ะ ห้องของพ่อแม่นะคะตอนน้องอำนวลไม่ทำห้องข้างนอกนะคะก็จะนอนในบ้านเองค่ะไม่มีห้องนะคะ ก็เลยต้องออกมาทำห้องที่ข้างล่างค่ะเพราะว่า เอ่อ ตอนสร้างบ้านนี้นะคะเขาจะไม่นิยมกันทำห้องเยอะค่ะจะทำที่รับแขกเยอะมากกว่านะคะ น้องอำนวลก็เลยตัดสินใจมาทำห้อง ข้างล่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำได้เยอะแล้วค่ะ พ่อทำคนเดียวค่ะ วันหนึ่งก็ได้ทำมันสองหรือสามชั่วโมงนะคะ เพราะว่าทำแป๊บเดียวพ่อก็ต้องไป ให้ หญ้าวัวแล้วก็ไป เกี่ยวหญ้านะคะ ทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งก่อ ก่อนะคะ อันนี้ก็จะก่อเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเทคานก็จะเอาหน้าต่างมาใส่นะคะ หน้าต่างก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาค่ะ ยังไม่ได้ซื้อหน้าต่างมานะคะ ก็เลยต้องทำไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ในเมืองก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปิดร้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านนอกก็ มีคนติดโควิดเยอะมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านน้องอำนวลนะคะ บ้านโบราณบ้านเมื่อก่อนค่ะ เอ่อ เมื่อก่อนเขาจะ ทำบ้านหลังใหญ่นะคะ แต่ ไม่ได้เทคานอะไรเลยค่ะ อีกอย่างก็ก่ออิฐก็จะ เอาดินก่อเองนะคะ ข้างในก็เป็นดินเองค่ะ เอ่อบ้านก็ทำหลังใหญ่นะคะ แต่ห้องก็มีแค่ห้องเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ โตๆกันแล้วนะคะ ก็เลยอยากมีห้องส่วนตัวค่ะ ตอนนี้น้องนวลกับน้องสาวคำก็ยังนอนด้วยกันอยู่นะคะ ก็ น้องนวลก็อยากมีห้องส่วนตัว น้องสาวคำก็อยากมีห้องส่วนตัวค่ะ ต่างคนต่างอยากมีห้องส่วนตัว อยากมีห้องเอ่อตัวเองนะคะ อยากมีห้องเป็นของตัวเองค่ะ พ่อก็เลยมาสร้างที่นี่นะคะ นี่ มาสร้างให้น้องอำนวลใหม่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เอ่อเวลาว่างก็ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ ข้าวก็เหลืองแล้วค่ะ ก็ เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานก็ไปเกี่ยวข้าวของคุณตาค่ะ ที่นาคานาบันไดนะคะ เอ่อข้าวของน้องอำนวลก็อีกไม่นานก็จะเกี่ยวแล้วค่ะ เหลืองแล้วนะคะ แต่น้องอำนวลยังไม่ได้ไปดูค่ะ น่าจะสิบวันกว่าก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ ที่น้องอำนวลทำห้องใหม่ก็ไม่ได้มีทุนเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ ไม่รู้ว่า อ่าเงินที่มีอยู่จะทำห้องเสร็จหรือเปล่าค่ะ ถ้าทำปีนี้ไม่เสร็จก็ต้องคงรอให้ปีหน้า ปีหน้าไม่เสร็จก็ปีต่อๆไปนะคะ เสร็จเมื่อไหร่ก็ว่ากันเมื่อนั้นค่ะ เสร็จเมื่อไหร่ก็ลงมานอนข้างล่างเมื่อนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ ทำค่อยๆทำไปค่ะ แต่พี่พี เอฟ ซี ก็อย่าเข้าใจผิดกันนะคะ น้องนวลยังไม่แต่งงานค่ะ ก็อยากมีห้องส่วนตัวก็เลยพ่อก็เลยมาทำให้เฉยๆนะคะ อีกนานค่ะน้องนวลยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ตอนนี้น้องนวลก็จะมาเก็บดอกอัญชันก่อนนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ดอกออกเยอะมากเลยนะคะ น้องนวลก็เก็บแล้วก็เก็บไปแล้วก็เอาตากแดดไว้นะคะ วันก่อนป้าเขามาเอาค่ะ เอ่อ มาเอาไปกินกับน้ำพริกค่ะ ตอนนี้ในสวนก็ไม่ค่อยมีผักอะไรแล้วนะคะ ที่จะทำสวนจะปลูกผักก็แคบลงแล้วค่ะ แคบลงเยอะมากเลยนะคะ แทบจะไม่มีที่ปลูกผักแล้วค่ะ ต้องไปปลูกที่หนองนะคะ ปลูกไว้ที่หนองแล้วก็ เอามากินที่บ้าน <laughs> อันนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ถ้าไม่ทำห้องเสร็จก็ยังปลูกผักอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้อง ต้องเอา อิฐมาให้พ่อนะคะ เพราะว่าอิฐไว้หน้าบ้านค่ะ อีกแล้วก็ต้องเปิดประตูไว้ตลอดนะคะ ไก่ก็เข้ามาในสวนค่ะ ถ้าทำตอนนี้ก็ ทำให้ไก่กินเองนะคะ ควรจะไม่ได้กินค่ะ ทำห้องเสร็จก่อนค่ะ ถึงจะปลูกผักใหม่นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ช่วงทำนาไม่ได้ทำห้องก็ จะปลูกผักไว้อีกค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำห้องก็จะปิดประตูไว้ไก่ก็เข้ามาในสวนไม่ได้ค่ะ ดอกเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานน้องนนท์ไม่ได้มาเก็บค่ะ อันนี้ก็ เหี่ยวหมดแล้วนะคะ นี่ ตอนแรกน้องนนท์ไม่รู้จักต้นดอกอัญชันนะคะ คิดว่าจะเป็นต้นมันจะสูงๆค่ะ คิดว่าจะเหมือนต้นมะขามอะไรแบบนี้นะคะ แต่ที่ไหนได้ต้นมันเป็นแบบนี้เองค่ะ ตอนนี้ก็เก็บดอกอัญชันมาเสร็จแล้วค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นอ่าอันดอกที่เมื่อวานนะคะเมื่อวานน้องนนท์ไม่ได้เก็บค่ะ ส่วนอันนี้ดอกวันนี้เองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สีก็สวยมากเลยค่ะ น้องนนท์เก็บไปแล้วก็เอาไปตากแห้งนะคะ ไม่งั้นก็เอาเป็นดอกสดแบบนี้ค่ะ เอาแช่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มนะคะ อันนี้เป็นมะเขือยาวนะคะ ไม่มีใครกินเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรแดงนะคะ ออกดอกเยอะมากแล้วค่ะ นี่อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรติดค่ะ อันนี้เพิ่งออกดอกใหม่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นฟักทองที่ พี เอฟ ซี ผังไทยส่งมาให้นะคะ น้องนนท์ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ ตายหมดเลยนะคะ เมื่อวันก่อนยังออกลูกอยู่ค่ะ แต่มันก็เหี่ยวเหี่ยวลงทุกวันนะคะ อันนี้เป็นลูกมันค่ะ ลูกมันออกลูกมาแล้วก็มันก็เหลืองแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เหี่ยวหมดเลยค่ะ น้องนนท์เสียใจจริงๆค่ะ ที่ไม่ได้เห็นลูกใหญ่ๆนะคะ พี เอฟ ซี สบายใจได้นะคะ น้องนนท์ยังไม่แต่งงานค่ะ น้องนนท์ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ ก็อย่าเลิกติดตามน้องน้องอำนวลกันนะคะ ก็ขอให้ พี เอฟ ซี อยู่ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอำนวลทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้องอำนวลไม่ได้ลงคลิปใหม่ก็ชมคลิปเก่าน้องอำนวลไปก่อนนะคะ ถ้า Wi-Fi สายเข้ามาเมื่อไหร่ น้องนวลจะอัพคลิปบ่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องนวลก็อยากอัพคลิปบ่อยๆนะคะ น้องนวลก็พยายามที่สุดแล้วค่ะ อืม แต่อัพไม่ได้นะคะ วันก่อนน้องนวลก็ลองอัพ อัพไปแล้วค่ะ แต่อัพไม่ได้ค่ะ ต้องได้ไปอัพ Wi-Fi ที่บ้านพี่เขยนะคะ เอาเน็ตธรรมดาอัพไม่ได้ค่ะ แถมอีกอย่างก็เงินก็หมดไปเยอะนะคะ แล้วก็คลิปก็ไม่สำเร็จค่ะ ต้องเสียตังค์ฟรีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย